ทำธุรกรรมไปแล้วนะคะวันนี้ซึ่งวันนี้แพรลินเพิ่งกลับมาจากกรมที่
ใช่คุณเอิงด้วย ใช่คุณเอิงด้วย
สวัสดีค่ะ คุณแพรลินแม่เจ้าของคอนโดที่สีลมค่ะ
อ้า
ดีใจที่ได้เจอกันสักทีเนาะเราก็ได้เจอกันวันแรกที่ทำขายฝากไปย้อนไปตั้งแต่ปีหกห้าตอนนี้ก็ปีหกแปดแล้วยินดีด้วย
ครับ ต้องขอบคุณด้วยจริงๆครับที่
เนาะ
คิดถูกมาครับที่ว่าเข้ามาทำกับธุรกรรมที่บริษัทของคุณแพรอย่างนี้ครับเพราะว่าทรัพย์เราถึงแม้ว่าจะหลุดไปแล้ว
ค่ะ
คือมืดแปดด้านมากเลยครับคือถ้าไม่ได้คุณแพรลินเข้ามาช่วยคือจะไม่เหลืออะไรเลยอะครับ
วันนี้คุณก็ได้ขายทรัพย์ออกไปแล้วก็ได้เงินกลับไปอย่างน้อยบ้านไม่โดนยึด จริงๆวันแรกที่ทำอ่ะเราก็จะบอกกับลูกค้าทุกคนว่าถ้ามีช่องทางในการหมุนเงินด้วยตัวเองอะไรเงี้ยคือการกู้อ่ะเป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับ
ถ้าเรากู้เราสามารถที่จะต่อยอดได้แต่เข้าใจได้เลยเศรษฐกิจตอนนี้มันก็ยาก
ใช่ครับ
มันก็ยากแล้วมันก็ลำบากอะไรก็ติดขัดไปหมดแต่ใดก็ตามราคาที่เราทำขายให้ก็คิดว่าดีที่สุดแหละ
ครับ
แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยทุกคนได้เงินกลับไป
ครับ
เป็นที่พอใจแล้วเคสนี้เนี่ยนายทุนก็ยังช่วยสนับสนุนด้วยทาง Land for Loan เองเราก็ช่วยสนับสนุนหนึ่งส่วนแล้วกันเนาะเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆเคสนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเคสแรกๆของบริษัทเลยเพราะว่าเราทำดำเนินการมาเนี่ยตอนนี้ร่วมไปหลักพันเคสแล้วถ้าไม่มีลูกค้ากลุ่มแรกค่ะที่วางใจใช้บริการกับเราเราก็ไม่สามารถมีจุดยืนมาจนถึงวันนี้ได้ก็ขอตอบแทนทางเคสนี้ด้วยแล้วกันค่านายหน้าที่รับไปในวันแรกเดี๋ยวทางเราจะขอทำคืนให้นะคะ
อันนี้คือให้เรากับแม่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะให้เลย
โอ้
ถือว่าเป็นสินน้ำใจเล็กน้อยเนาะเพราะว่าทางนี้เองทุกคนก็คงจะไม่อยากจะพิษเศรษฐกิจหรอกเราเข้าใจได้อะไรที่พอเรา support ได้เราก็ support แล้วก็โดยเฉพาะเคสเนี้ยน่าจะเป็นเคสอันดับที่สองของที่ทำกับที่เราเรียกได้ว่าสามเคสแรกเนี่ยโอ้โหดีใจมากวันที่ลูกค้าเลือกไว้วางใจกับบริษัทเราตอนนั้นยังไม่เคยมีธุรกรรมเรื่องการขายฝากมาก่อนแน่นอนว่าลูกค้าต้องตัดสินใจเลือกที่วางใจเราจริงๆเช่นกันวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ Land for Loan จะตอบแทนกับลูกค้ากลุ่มแรกที่เลือกทำธุรกรรมกับเราค่ะ
ถือว่าเราคิดถูกมากนะแม่ที่เราเลือกทำที่บริษัทนี้เพราะว่าทรัพย์เราถึงแม้ว่าจะหลุดไปแล้วแต่ว่าเขายังช่วยเหลือเราในส่วนนี้ได้อะครับแถมเรายังได้ค่าช่วยเหลือในส่วนนี้ของจากบริษัทอีกด้วยอะแม่ซึ่งหาที่อื่นไม่ได้อะครับ
นะคะก็ขอให้หลังจากนี้ทุกอย่างสวยงามราบรื่นนะคะอวยพรให้ทุกท่านทั้งสองด้วยนะคะ
ครับ ครับนะครับ วันนี้ผมเอากระเช้ามาให้คุณแพรรินด้วยนะครับยังไงต้องขอบคุณด้วยจริงๆนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะคุณไพลินที่ช่วยเหลือแม่ ถ้าไม่ได้คุณไพลินแม่ตายแน่ๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะโชคดีนะคะ